สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะขอเป็นคลิปแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ หลังจากเปิดช่อง YouTube มาตั้งแต่ปี 2015 นะครับ ก่อนอื่นคงสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมถึงชื่อช่องว่า Ronron Inter มีที่มาครับคำว่ารอนรอนได้แรงบันดาลใจมาจากในตอนนั้นนะครับ ผมอยู่ที่ประเทศอิตาลี ได้ไปเที่ยวที่เทือกเขาโดโลไมต์นะครับทางตอนเหนือของประเทศอิตาลี เป็นเทือกเขาที่สวยงามมากๆเลยนะครับ และตอนนั้นเองนะครับในตอนที่ไปเที่ยวนั้นก็ใกล้พลบค่ำพอดี พระอาทิตย์นี่กำลังจะตกหลังภูเขานะครับ เป็นแสงอะไรที่สวยมากแล้วก็สะกดใจมากนะครับ แต่ก็อยู่ไม่นานนะครับ แสงอาทิตย์นั้นก็หายไปนะครับ ก็เลยเป็นภาพสะกิดใจในตอนนั้นว่าชีวิตของคนเราเนี่ยก็คงจะเหมือนพระอาทิตย์นะครับ มีขึ้นมีลง เพราะฉะนั้นก่อนที่ชีวิตจะแก่ตัวหรือว่าจะลาลับไปเนี่ยครับ สิ่งหนึ่งที่ใฝ่ฝันคือการออกเดินทางนะครับ ออกเดินทางไปเรียนรู้ชีวิตไปเห็นอะไรให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ และก็ตรงที่พระอาทิตย์จะตกเนี่ยครับเขาเรียกว่าแสงตะวันรอนรอนนะครับ รอนรอนนั่นก็หมายความว่าใกล้จะตกดินหรือใกล้จะลับตานะครับ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อรอนรอนนะครับ ส่วนคำว่าอินเตอร์ก็คือในตอนนั้นอยู่ต่างประเทศ เลยใส่คำว่าอินเตอร์เข้าไปเท่านั้นเองนะครับผม ครับสำหรับช่อง Ronron Inter เป็นช่องแนะนำประสบการณ์ของผมเองนะครับ ในการเดินทางทั้งในและต่างประเทศนะครับ พร้อมกับวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ความเป็นไปในที่นั้นๆนะครับ ที่ได้พบเห็นในการเดินทางนะครับ มาถ่ายทอดให้ได้เรียนรู้ประสบการณ์ไปพร้อมๆกันนะครับโปรดติดตามรับชมช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ